ที่ดินริมแม่น้ำโขงกว่าสิบไร่ที่บ้านห้วยค้อตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายพังทลายกลายสภาพเป็นหน้าผาสูงชันระยะทางกว่าหนึ่งร้อยเมตรภายในเวลาเพียงสองสัปดาห์ที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ปีก่อนทำให้เห็นว่าบ้านของนางเทวีพิมพาแสงเคยอยู่ห่างจากแม่น้ำโขงกว่าสี่สิบเมตรแต่ตอนนี้แม่น้ำโขงอยู่ห่างจากบ้านของเธอไม่ถึงสิบเมตร
กลางวันกลางคืนก็ลงเลยละตะลิงพังลงได้ยินแต่เสียงตะลิงพังนะตอนมันลงอันนั้นนะอันไล่ๆน่ะ ได้ยินแต่เสียงตะลิงพังก็ย้านนะ อัน ตกใจนอนก็บ่ได้กินก็บ่ได้นอนก็บ่หลับละ
โครงการศึกษาผลกระทบและติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมข้ามพรมแดนจากโครงการไฟฟ้าพลังน้ำในแม่น้ำโขงสายประธานสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.เก็บข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพแม่น้ำโขงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก่อนสร้างเขื่อนแห่งแรกในแม่น้ำโขงสายประธานจนถึงปัจจุบันพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ดินริมตลิ่งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายหายไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ไร่มากเป็นอันดับสองรองจากอำเภอปากชมจังหวัดเลยที่หายไป สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด ไร่ ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่าการพังทลายของตลิ่งริมแม่น้ำโขงในจังหวัดเลยและหนองคายรุนแรงขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง ที่เขื่อนไซยบุรีเริ่มกักและปล่อยน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าส่งขายให้ประเทศไทย สถานีเชียงคานจังหวัดเลยซึ่งเป็นพื้นที่แรกของไทยที่รับน้ำจากเขื่อนไซยบุรีเก็บข้อมูลปริมาณการไหลและระดับน้ำในแม่น้ำโขงพบว่าตั้งแต่มีเขื่อนในลาวเมื่อสี่ปีก่อนปริมาณการไหลของแม่น้ำโขงช่วงฤดูแล้งเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละแปดสิบสามเมื่อเทียบกับช่วงก่อนมีเขื่อน ระดับน้ำเฉลี่ยที่เคยลงจนเหลือไม่ถึงสี่เมตรในฤดูแล้งจึงสูงขึ้นเป็นหกเมตรหรือเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละสี่สิบเก้า ในช่วงฤดูน้ำหลากกลับมีปริมาณการไหลลดลงจากช่วงที่ยังไม่มีเขื่อนในประเทศลาวกว่าร้อยละหกสิบสามส่งผลให้ระดับน้ำเฉลี่ยที่เคยสูงถึงสิบสองเมตรขึ้นสูงเพียงเก้าเมตรเท่านั้น แต่เมื่อดูปริมาณการไหลของระดับน้ำที่สถานีหลวงพระบางประเทศลาวซึ่งอยู่เหนือเขื่อนไซยบุรีกลับพบว่าการไหลและระดับน้ำในช่วงก่อนและหลังสร้างเขื่อนแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย
การทับถมของตะกอนมันไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนฤดูที่ไม่มีเขื่อน พอมันขึ้นมาปั๊บตะกอนที่มันมาก็จะทับถม แล้วเวลาน้ำลดเขาจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆการควบแน่นของดินน่ะมันก็จะอยู่ในตัว มันก็จะแน่นไปในตัว แต่พอมีเขื่อนอย่างที่ผมอธิบายก็คือน้ำมันขึ้นลงอย่างเงี้ย ตลอดอ่ะวันหนึ่งขึ้นพรุ่งนี้เช้าลง แล้วเกิดมีกรณีที่มวลน้ำข้างบนมากเขาก็ต้องเปิดมากขึ้น ทีนี้ปริมาณน้ำมากขึ้นมันก็สูงขึ้นตาม ก็เหมือนเราเอาดินแช่น้ำอ่ะเนาะ ถ้าแช่แล้วปล่อยให้มันแห้งธรรมชาติ ดินมันก็จะแน่นตัว แต่ถ้าแช่แล้วปล่อยออกแล้วก็แช่แล้วก็ปล่อยออก ดินมันก็จะเละ เนี่ยมันก็จะสไลด์ลงไปเรื่อยๆ
สทนช.พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พื้นที่ตลิ่งแม่น้ำโขงของไทยลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไร่ หรือประมาณ สิบแปด ตารางกิโลเมตร เทียบเท่ากับเนื้อที่ของอำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรีทั้งอำเภอ แต่มีพื้นที่ตลิ่งเพิ่มขึ้นเพียง สี่พันยี่สิบแปด ไร่ หรือประมาณ หก ตารางกิโลเมตร หากเทียบพื้นที่ตลิ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งเป็นปีที่มีเขื่อนแห่งแรกในแม่น้ำโขง พบว่าไทยสูญเสียพื้นที่ตลิ่งไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่ หรือประมาณ ยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร อาทิตย์โชติสัจจานันท์ ไทย พี บี เอส รายงาน